โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่อง Wutzy Story นะครับผมช่วงนี้คือช่วง วุฒมีสาระนะครับผมวันนี้เราก็จะมา ใส่แบตเตอรี่ฟีโน่นะครับผมหลังจากที่แบตเตอรี่ฟีโน่มันแบตหมดมานะครับผมนี่ก็ขอเสนอเลยครับอันนี้คือแบตเตอรี่ลีโอนะครับผม รุ่นราคาถูกนะครับผมก็อาจจะใช้ไม่ค่อยได้นานเท่าไหร่นะครับน่าจะได้ประมาณ6 เดือนครับผม แต่ถ้าอยากให้ใช้ได้เป็นปีก็ประมาณ เอาให้เห็นตากล้องครับเห็นหน้าผมด้วยครับ ถ้าอยากใช้ให้ได้นานก็ แล้วก็ไปหาอันอื่นที่แพงกว่านี้นะครับผม โอเคครับ เราก็จะมาใส่กันเลยครับ นี่ครับมันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับผมนี่อันนี้คือขั้วบวกนะครับอันนี้คือขั้วลบ
Okay. Okay.
นะขั้วลบจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ส่วนสายพ่วงนะครับผมสายพ่วงเท่าที่ผมได้ถามช่างมานะครับผมช่างแกบอกว่าขั้วบวกมันจะเป็นสีแดงๆนะครับผมนี่มันมาดูตรงนี้ครับตากล้อง ก็คือพ่อผมนะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อมากเลยนะครับผมนี่ครับ <laughs> นี่ตากล้อง นี่ นี่ครับนี่ขั้วบวกนะ โอเคอันนี้คือขั้วลบนะครับผม โอเคทีนี้เราจะมาใส่กันเลยนะครับ ถือครับผม นี่ครับ โอเคแล้วก็ใส่เข้าไปเลย หมุนเลยครับผมจังหวะนี้ โอเค ได้แล้ว ตัวนี้ครับผมก็ใส่ไปเลยครับผม
ไหนอ่ะ เดี๋ยวจะตายเอง
ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผม
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อนนะพ่อ
เออ เออ
ติดแล้วครับผมโอเคครับ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็คลิปนี้เราไม่มีอะไรมากครับผมเราก็จะมา สอนใส่แบตเตอรี่ฟีโน่นะครับผมที่คนบางไม่ถ้าใครรู้แล้วอ่ะก็อย่าดราม่านะครับผมคือผมจะมาสอนใส่สำหรับคนที่แบบว่ากังวลไม่กล้าใส่นะครับผมแบบว่ากังวลไม่กล้าใส่กลัวแบตมันจะระเบิดนะครับผมคุณไม่ต้องกลัวครับคุณมีแค่อุปกรณ์ตัวเดียวนะครับผมแค่อันนี้ครับผมส่วนแบตเตอรี่เราสามารถชาร์จเองหรือว่าให้ช่างชาร์จก็ได้นะครับผมแต่สำหรับของผมนี้มันจะเป็นให้ช่างชาร์จให้นะผม ก็เลยครับผมอย่าไปกลัวครับผมสำหรับคนที่กังวลนะครับผมส่วนคนที่รู้แล้วก็อย่ามาดราม่าใส่กันนะครับผมก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผมที่พ่อผมเป็นคนถือกล้องให้นะครับผมโอเคครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม